ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการมาต่อจาก part ที่2นั่นเองนะคะ ว่าทำไมคำตอบในตัวอย่างที่1 2 3เนี่ยมันถึงแตกต่างกันนะคะอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเราที่เราจำกันได้เนี่ย A และ B เนี่ยมันคืออะไรคะก็คือลบ q ส่วนด้วย2บวกลบ square root q ยกกำลัง2ส่วนด้วย4บวก p ยกกำลัง3ส่วนด้วย27นะคะ ถ้าเราคิดมันมาต่ออีกสักหน่อยเนี่ยมันก็จะได้เป็นลบ q ส่วนด้วย2บวกลบกับ square root 27 q ยกกำลัง2บวกกับ4 p ยกกำลัง3ส่วนด้วย108อ่ะเราจะได้ว่า determinant นะคะ เราจะแทนด้วยเครื่องหมายสามเหลี่ยม จะเท่ากับ 27 q ยกกำลัง2บวกกับ4 p ยกกำลัง3เราจะมาพิจารณา determinant ของข้อ 1 2 3 กันนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 กันเลยค่ะ x กำลัง3บวก 6x ลบ4เท่ากับ0 determinant ของเราจะเท่ากับ p คือ 6 และ q คือลบ4ก็จะได้เป็น 27 คูณกับลบ4ยกกำลัง2บวกกับ4คูณกับ6ยกกำลัง3เท่ากับ 27 คูณกับ16บวกกับ4คูณกับ216อ่ะซึ่งคำตอบของมันเนี่ยมันออกมามีค่ามากกว่า0ใช่ไหมคะ ตัวต่อมาค่ะข้อที่2ก็คือ x ยกกำลัง3บวก 6x ลบ เอ้ย ขอโทษค่ะ x ยกกำลัง3ลบ 3x ลบ1เท่ากับ0อ่ะ determinant ของเรานะคะก็จะได้p ของเราคือลบ3 q ของเราคือลบ1แทนค่าได้เลยค่ะ บวกกับ4ลบ3ยกกำลัง3เท่ากับ27บวกกับ4คูณกับลบ27แน่นอนว่าคำตอบของเราเนี่ยมันออกมาน้อยกว่า0ต่อไปค่ะข้อสุดท้าย คือ x ยกกำลัง3ลบ 12x ลบ16เท่ากับ0ดิสคริมิแนนต์ของเรานะคะก็จะได้เท่ากับ27คูณกับลบ16ยกกำลัง2บวกกับ4คูณกับลบ12ยกกำลัง3ซึ่งเมื่อคิดออกมานะคะคำตอบมันได้เท่ากับ0ครูก็เลยสรุปออกมาเป็นตารางให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆนะคะตามตารางข้างบนเลย determinant ถ้าคำdeterminant แล้วก็คำตอบนะคะ determinant ของเรามีค่ามากกว่า0รากจริง1รากและรากเชิงซ้อนแท้2ราก ต่อไปค่ะ ถ้า determinant ของเราเนี่ยมันน้อยกว่า 0 รากจริงจะมี 3 รากที่แตกต่างกัน ต่อไปค่ะ ถ้า determinant ของเราเท่ากับ 0 นะคะ รากจริงเนี่ยจะมี 3 ราก แต่จะมี 2 รากที่ซ้ำกัน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำตอบว่าทำไมตัวอย่าง 1 ตัวอย่าง 2 ตัวอย่าง 3 เนี่ยมันถึงแตกต่างกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็คือจบแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมทั้ง 3 คลิปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ